เห็นได้ย so, ินเสียงเขาถ่ายกันตรงนั้นถ่ายคลิปกันสวยไหมสวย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  จ็คสวัสดีครับสวัสดีครับปัสกาวีไปเอาไปไหนอุปกส้มเอจะใส่เนี่ตอส้วมปหส้วมเราปหาส้วเราต้ปหเราไปหวมงป้วมาต้งไปหาส้วมเราต้องไปหเราต้องไปหาส้วมเ้อไป้มเอไห้มเร้องมเราต้องไปหาส้มเราต้องไวเรองสมเราตองไปหาส้วมเราตเราตงไปหา้งไปาส้รงไป้วม้ไหมเรองมาต้องไปห้วมเรไปไหาเราต้อหรา บุญเลวดอกพี่น้องแป้งเก็บนี่ก่อนน่ะมองนั้นยกให้คุณพ่อไปซะเขาจะเอาเรียวเขาแม่จะเอาวีดีโอคุณพ่อจะเอาเรียวอัแโอ้ดูดีทุกคนทำไมแป้งไม่ตั้งกล้องเก็บดีๆหรือว่าแป้งยังมือแป้งเสียบไม้ยังไม่ได้นะคะมือใส่เฟือกข้างหนึ่งนะใส่ผ้าพันแผลแหละผ้าตัดมานะ Du gick väldigt snabbt, ska du gå lite sakta där? Backa en gång till. Plocka några här. Åh, oh, kolla Suri! Nämen! Fantastiskt fina en gång. What you doing? Frukost, svam. Kantareller. Mm. Fina ut. เก็บกองไว้ให้คุณพ่อมาตัดขาเอาเก็บใสค่คู่เอาตามซอกตามมุมนะทุกคนอันนี้จะเปื่อยแล้วไปก่อนตลอดแล้วก็เยียบไปแบบเสียดายเฮ็ด

RUN! <laughs> ไปไหวกินได้ไ huh. ม uh ่น huh. uh ้องเอ้ยขึ้นเร็วมากทุกคนอะไร ไม่เขียวฟาสตอร์ไ้เยอะแล้วคะ่ะทุกคนจ้ะนี่ค่ะไปไปอีกปะเรา Det oh, boy. Sådär, Alex, nu ska vi få ta till. Så, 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 och filma en gång till. Solvisst plocka allt här nu, Nej, bara där det. Nej, jag ska sitta. Bara sitta, sitta här. har du några lite större kantareller faktiskt. Ser du, Alek? Här nere, så tar en av dem, stora. Mig här. Jättefin. Vi tar mer här. Där också, gömmer sig. Se, jättefina. Den här var ju riktigt fin size på. Nice! Bara att köra vidare. Har du, lek. Bra. Så. Jag Bra. Där gömmer sig en också. <laughs> Alright. Grymt. Oh. เออแล้ว ơi ตัวนี่จะอิฐเสร็จแล้วนี่นี่แต่ half เลยนะครับ số ปะปะอ้าวใหญ่แล้วทุกคนย้ำอีกรอบนะคะนี่คือสองพันยี่สิบห้านะคะทุกคนวันนี้คือวันจันทร์แม่ได้ลงอีกก็คือวันอังคารแหละรอตัดต่อด้วยอะไรกัน ฮัลโหลวัยหิงเมียก็จะเก็บไปกินอย่างเดียวผัวก็จะขายลูกเดียวดูอันนี้ดูดิทวอฟฟี่นะอะไรฮะว้าได้แล้ว Hisrium, Dante, marka, đó. Phải, tôi mua tôi mít tiền chưa con vài con là khỏi con vài papi mèn cắt đưa lên bà Det är vad jag har sagt till dig. You got them! Varför använder inte det? Tror du det? Är? Det är nästan en hel hink. Det är på händerna mest tycker jag. Jag kan oh. trycka på inspelaren sen. Spel in sen. Med. Jag ska bara ta hinken här så jag har den. Mycket. Får se. De tar min pinong. เนน่ะนงามกระโดดเขื <Hey. S 2> hey. ่อนนี้ยังเล็กอยู่นะฮะไปโอ้โดนแล้เฮ้ยแล้วพ่อยัาไเฮ้ยกูเบบนสวัสดีครับทำยังไงสวัสดีครับยังไงครับทำยังไง ว่าท่าเหตุว่าเรอเดอดว่าเีเธอ่ิฮัลโหลคุล่ะเชินก็เต็มกู่ถังแล้วทุกคนไปข้ามฝั่งไปหาอีกฝัง่งหนึ่งไปทุกคนไะตามมาเลย